สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำกันต่อไปจากคราวที่แล้วนะครับ คราวนี้ต่อไปก็ให้เรานะเปลี่ยนจากตัวนี้นะเป็นคำว่า snake นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า snake นะครับ มาที่ในส่วนของ make variable นะครับ ตัวนี้ให้เป็น gh นะครับคำนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ เราเอาตัวเนี้ยนะครับมาใส่ไว้ในช่องนี้ ครับ คราวนี้เราก็จะสร้าง ตัวขึ้นมาใหม่นะผู้เล่นขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ให้มาที่ตัวตัวนี้นะครับ Short Sprite นะครับ มาที่ตัว Paint นะครับ ก็เอารูปแบบง่ายๆนะครับ เอาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกสีเอานะครับ เลือกสี ดูว่าไม่ต้องให้มันใหญ่มากนะ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ ให้เรามาเลือกวงกลมนะครับ เป็น สีขาวไปนะครับ นะครับอันนี้ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามา เขียนโค้ดเลยนะครับ มาที่ตัวโค้ดนี่นะครับ นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ตัว Event นะครับ นำ when click ออกมานะครับ ไปที่ตัว motion นะครับ motion อ่า go to x กับ y นี่นะครับ เอาออกมานะครับ คราวนี้ก็ให้เราไปที่ตัว operation นะครับ ตรง random นะครับ pick random to นี่มาใส่ตรง x นะครับ มาใส่ตรง x เสร็จแล้วก็พิมพ์เป็นลบ สอง ห้าศูนย์นะครับ ส่วน to ก็ สอง ห้าศูนย์นะครับ อันนี้เราก็ลากมาใส่ตัว y เหมือนกันนะตรง y นะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็น ลบ หนึ่ง เก้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ ให้เรามาที่ตัว Control นะครับ Control นำ forever นะมาใส่นะครับ เอาตัว if true นี่มาใส่ด้วยนะมาใส่ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว sensing นะครับนำตัวนี้นะครับ touching mouse pointer นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น snake นะครับ เปลี่ยนเป็น snake นะครับ คราวนี้ก็ให้เรามาที่ตัว variable นะครับนำ change direct นะครับ change direct นะครับ มาใส่ change direction นะครับมาใส่ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น rect นะครับ ที่เราทำไว้ครับส่วนตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เราก็ต้องการได้ตัวนี้เราลงมานะครับ duplicate นะครับ ลงมา เราก็เราไว้ตรงนี้ก่อน ลบตัวนี้ออกไปนะครับนำตัวนี้มาไว้บนนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เราก็จะลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูผิดไปหน่อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะ จะสังเกตว่าหางของงูเนี่ยจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลาที่เขาชนกับตัวสีแดงเนี่ยนะครับ หางเขาก็จะยาวขึ้นนะครับ หางก็จะยาวขึ้นโอ้นะครับ เวลาชนหนึ่งครั้ง หางก็จะยาวขึ้นครั้งหนึ่งนะครับนะครับ หางก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ